สวัสดีครับบันคิวเบอร์นะวันนี้จะไปเที่ยวนคร นะ ตอนนี้อยู่ที่ปั๊มปตท ของผมครับผม
น้ำเผื่อยัง ซื้อน้ำมา
สะพานทุ่งสงครับผม เนี่ยนะตอนนี้อยู่ที่ปั๊มปตททุ่งสงนะครับ เมื่อกี้ก็เพิ่งขึ้นสะพานมาเนาะ ไม่มีอะไร เข้าเมืองแล้ว ตอนนี้มาแวะกินข้าวก่อนนะครับ ไข่เจียวสุกรสับนะ ถึงโรงแรมแล้วครับ ว้าว ถึงแล้วครับโรงแรม ก็โอเคนะ ลื่น พื้นเขาก็เหมาะกับถุงเท้าพอดีเลยครับ โอเคเตียงแล้วก็ ห้องน้ำ ได้อยู่นะครับ ไปต่อเตียงกันนะครับ โอ้ยแข็ง
ตายยัง
ถึงแล้วครับเซ็นทรัล พลาซ่า
เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยว ถึงแล้วนะครับกับ เซ็นทรัลพลาซ่าที่นี่นะ ที่จอดรถก็วนอยู่หลายรอบนะวันนี้วันเสาร์
Wow!
โอเคนะครับ ตอนนี้อยู่ในB2S นะครับ แล้วก็ อันนี้ก็น่าซื้อนะ เป็น Axis Cube แต่ว่ามันเป็น mirror น่าจะเล่นยากเนาะ แล้วก็ไม่ค่อยได้เล่นเลยช่วงนี้ก็เอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็มาที่ร้าน Sizzler นะครับ ร้านเดิมแล้วก็ของกินก็ของเดิม อีกแล้วครับผมเหมือนเดิมเมนูเดิมนั่นแหละ ขนมหวานครับ
Wow!
เข้าไปเลย ตอนนี้เราก็อยู่คล้ายๆกับถนนคนเดินนะครับ ในตัวเมืองนครศรีธรรมราช ของกินอันแรกนะครับ ไอติม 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 เซเว่นนะครับ อยู่กลางนี่เลย คนเยอะ
หนึ่งวงนะครับแต่มือลูกกันมีประจับลูกเออยายชอบมือลูกนี่เป็นรูปประจับในมือขวาดวงตายาย
วัดมหาธาตุครับผม
The next day.
สวัสดีตอนเช้าครับ เดี๋ยวกินกันเนาะ ตอนนี้อยู่ที่ร้านติ่มซำนะครับ นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ห้างแล้วนะครับผมห้างแห่งหนึ่งที่ตรังเนาะเดี๋ยวจะไปกินข้าวกันเลยไม่รู้จะร้านไหนนะครับ มาลองกินกันเลยนะครับแต่ไม่ต้องลองกินก็ได้ผมเคยกินแล้วมา ร้อนอยู่นะลองสักเส้นหนึ่งก่อน
Wow!
ดูของ Xiaomi ครับ เห็นนะครับตอนนี้ผมก็กลับถึงบ้านแล้ว ก็ตอนนี้ 5:30 นะครับฝนตกไม่ได้ตกตอนนี้หยุดแล้วแต่พื้นเปียกนะครับ ก็เป็นสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แล้วกันนะคะถ้าใครชอบ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับถ้าใครมีคำถามอะไรหรือเห็นจุดพลาดอะไรในคลิปนี้อย่าลืมคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับ
Wow!
อง
Bye bye.